ข้อยมักเจ้าอีหลี ลีลาวดี เจ้ามักอ้ายบ่ ก็มักคือกันละเนาะ คันน้องบ่ฮัก คงบ่กล้าเว้า เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูง อ้ายมันนกเจ้า เซาสาเรวตา อย่าเว้า ชนแบ่งเผ่า เฮาคนคือกัน คันเว้าจั่งซั้น ก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟัง สิเฮ็ดให้ผ่าน หอมแก้มอ้ายได้บ่ ก็อายคนเนาะ ไผสิกล้าปานนั้น เห็นบ่ล่ะ เจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอม ยังบ่เฮ็ดให้ น้องสิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน เดี๋ยวแม่น้องตื่น สิเป็นเรื่องใหญ่ อ้ายคนต่ำต้อย ได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเอาฮ้าย ย้อนฮักอ้ายยอมตายนำพี่ ข้อยมักเจ้าอีหลี ลีลาวดี อ้ายเว้าจากใจ อิหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮักไผ เว้าใหม่เดี๋ยวนี้ ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายมักผู้สาวชื่อลีลาวดี ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา เว้ามาบัดนี้ เว้ามา ว่า
ตะแหน่
มาแต่เลืออันนั้นค่ะ มาแต่ทางเรือ
เหลวไปเลย สาวสองคน
มาแต่ทางเรือเนาะ มาหาเห็ดบ่หรือมาแต่ทางเรือเนาะ เออ ข้อยเห็นอยู่เมื่อกี้นะ มันก็เข้ามาในวิดีโอข้อยพร้อม
เออ
ข้อยถ่ายเอาวิวเนาะ แล้วข้อยก็ร้องเพลงซื้อ มันได้ 8 นาทีนะ โอ้ย อ๋อ มีหมาอีก มีหมาอีกพี่น้ จักนาทีแล้วนี่ โอ้ย มันสิได้จักนาทีละ เอาร้องอีกเพลงหนึ่งก่อน มางามแท้ล่ะ นางฟ้า หมากะเห่า ร้องเพลงก็ได้ มางามแท้ล่ะ นางฟ้ากะบ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่ น้อน้องรจนา อย่ามาปากหวาน น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ มีแล้วอ้ายกะบ่ว่า ปะมาอ้ายกะสิเอา คันเว้าจั่งซี้ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้กะใจเดียวนะ อ้ายทั้งหล่อ มีพร้อมทรัพย์ทรัพย์สินเงินตรา ต่อให้อ้ายเป็นเทวดา กะสิมักผัวน้องคนเดียว เงาะป่าบ้าใบ้ ยังไงจะมาสู้อ้าย แพ้เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ อ้ายก็ฮักจริง ไปฮักคนอื่นดีกว่า พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ ก็ลงมาถ้าพี่อยากตาย ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือน Nang's Chanal ถ้าขืนมาทำมือยาว Nang's Chanal จะกัดให้ดู คู่หรือให้คู่ ลองดูถ้าพี่อยากรู้ หอมหน่อยจะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้ หัวงูไปเลย โอ้ย คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้อง เมื่อยแล้ว บ๊ายบายเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ